มึงก็ได้
อืมมาน่าได้ไหม
โอ้ใน smoke ใน smoke ใน smoke
Spike down A.
โอ้โห
อะไรวะ
เอาอีกแล้ว
อยากเป็นผู้ชนะตาว
ไม่ออร่ามันจับวะ
Last player standing.
ไม่น่าพูดเลย
เหี้ยไม่น่าพูดเหรอตายเลย
เอา
เอาลาจับไป นี่หนึ่ง
One enemy
เอา
คัด
remaining.
ไปสอง
คัดคัด
เห็น
ไอ้นี่ไอ้นี่ชอบอยู่บีนะ โอ้โหบอมแม่ง
เฮ้ยเฮ้ยบอทติด
เอาเลยเอาเลย
บอทติด
เฮีย
smoke heaven ลูก
กู warp ขึ้น heaven แล้วเอาดี
จริงจริง smoke heaven เราวะขึ้น heaven สไตล์ปื้มเลย
อย่างโง่อย่างโง่อ่ะอย่าทำนะโคตรโง่อ่ะ
ทำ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 ว่าดีกูว่าดี
แต่
ต้องงั้นต้องงั้นเลย
แต่ปื้มทำมาฉลาด
ไม่ต้องบายเลย peek สดเลยเพราะว่ามัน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 สดไง
เงียบเงียบฟังกูเงียบเงียบ เรียนทีมคู่
เฮ้ยท้ายท้ายรีเห็นแล้ว ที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 
Clutch.
โอ้โห
นี่วู้
เลดลี่คุก